เป็นมรดกของพระเจ้า ศีลห้าศีลแปดของฆราวาส ถ้าคนไหนทำได้มันไม่จน พระพุทธเจ้ารับรองหลวงปู่หลวงตาก็รับรอง ถ้าเราทำ ไปได้ มันไม่ได้หายไปไหนได้รับจริงๆเลย เราทำในปัจจุบันเนี่ย อนาคตเราก็ได้พึ่งเราได้อาศัย เพราะมันไม่หายไปไหน แต่ว่าหลวงปู่ล่าวัดพุทธก้อนหลวงปู่ล่าท่านเทศว่า ถ้าอยากรู้อนาคตก็ให้ดูปัจจุบัน ปัจจุบันเราทำดีไว้ไม่ต้องสงสัยหลวงปู่ล่าเทศ ได้แน่นอน ไม่ต้องสงสัยอนาคต ว่าพากันภูมิใจว่าพวกเราเกิดมา ได้พบคำสอนของพระพุทธเจ้า พากันภูมิใจดีใจเราไม่ได้ประมาท เราทำตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธา เพราะว่าเราเลื่อมใส ในคำสอนของพระพุทธเจ้าเลื่อมใสในคำสอนของท่าน ท่านสอนให้เรา ไปถึงมรรคผล ถ้าเรายังไม่ถึงพระนิพพาน เราทำคุณงามความดีไว้ อย่างน้อยเราก็ไปสวรรค์เนี่ย ไม่จนไปสวรรค์ก็ไม่จนแต่มันยังไม่ถึงพระนิพพาน มันก็หมด อีกอย่างเรารักษากายวาจาใจของเรา ให้อยู่ในขอบเขตศีลห้ารับรองในล้านเปอร์เซ็นต์ไปสวรรค์แน่นอน ถ้าศีลแปดบริสุทธิ์ นั่นก็ไปพรหมโลกนะ มันก็สูงขึ้นไปอีก สูงขึ้นไปอีก รักษากายวาจาใจ ให้มันอยู่ในขอบเขตของหลักศีลแปดมันก็ไปพรหมโลกไปแน่นอนเพราะมันมีที่ไป มีที่ไปมีที่อยู่ ถ้าปฏิบัติได้จริงๆเหมือนหลวงปู่หลวงตา ละความโลภความโกรธความหลงแล้วก็ไปพระนิพพานนะ มันมีที่ไป ว่า พากันภูมิใจเราได้สร้างบุญญาบารมี ทานบารมีศีลบารมีเนคขมะบารมี มันเป็นของเราแน่นอน ไม่ต้องสงสัย พากันภูมิใจ เราไม่ได้ประมาท เราทำกำลังตาม ทรัพย์ตาม สติปัญญาของเรา ถือว่าพวกเราไม่ได้ประมาท ถือว่าเราฟังคำของพระพุทธเจ้า ฟังผู้นำเชื่อผู้นำผู้นำดีเราก็ต้องดี ถ้าเราทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเราก็ต้องดีแน่นอนไปถึงมรรคถึงผลแน่นอน ไม่ว่าภพไหนชาติไหนเขาก็ไป เพราะสร้างคุณงามความดี นี่แหละหลวงปู่พูดให้ฟังเป็นสติเอาใหม่ตั้งใจเอาศีลห้าไปเพิ่มไปเติม